โอเคครับ สวัสดีครับ ก็คลิปนี้ผมก็จะมาอธิบายตัวหลักการทำงานของตัว Copy Trade ตัวนี้ก็จะแบ่งออกเป็น สาม ส่วนนะครับ ก็จะมีส่วนของเซิร์ฟเวอร์นะครับ ตัวนี้ก็จะเอาไปไว้บนเครื่องเซิร์ฟเวอร์นะครับ เป็นตัวเชื่อมระหว่างตัว Master กับตัว Client ก็คือตัว บอทนะครับ ตัวตัวที่ สอง ก็จะเป็นตัว Master นะครับ ตัวนี้จะทำหน้าที่เปิดโคมขึ้นมานะครับ แล้วก็ดัก packet เวลาเรากดสัญญาณกดขึ้นกดลงตรงเนี้ย มันจะดึงคู่เงินนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของเลขของคู่เงิน อันนี้ก็จะเช็คว่าเป็น binary หรือเป็น bit นะครับ ส่ง call put นะครับ เวลาหมดอายุจำนวนเงินนี่ก็ส่งไปงั้นแหละ มันไม่ได้ใช้นะครับ เพราะว่าเราไปตั้งที่บอทก็ profit นะครับกำไร อันนี้ก็จะเป็นของ bit นะครับอายุ สามสิบ นาที ถ้าเป็น binary ก็จะไม่มี binary ก็จะเป็นเลข สาม นะครับ บิตก็จะเป็นเลข สิบสอง ตรงนี้ เราก็จะเช็ค อันนี้ก็จะเป็นเลขคู่เงินนะก็ส่ง call put อะไรพวกนี้ เวลาเรากดปุ๊บ มันก็จะดักสัญญาณนะครับไอ้ตัวเนี้ยเราก็เหมือนเรากดธรรมดาทั่วไปนะครับ กดธรรมดาทั่วไป กดเสร็จมันก็จะส่งสัญญาณมาที่ตัวเซิร์ฟเวอร์ เซิร์ฟเวอร์ก็จะส่งไปที่ตัวบอทนะครับ ตัวบอทก็จะรับแค่สัญญาณเทรดนะครับ เป็น binary เป็นบิตคู่เงินแล้วก็สัญญาณเทรดวันเวลาหมดอายุนะครับแค่นั้นเองเพราะจำนวนเงินเราก็ตั้งค่าเองนะครับ ก็ delay ก็ประมาณ สามสิบสอง millisec นะครับ ก็เร็วมาก ศูนย์จุดศูนย์จุดศูนย์สาม วินาที คือได้ก็กดได้พร้อมกันกับตัวที่เรากดเลย พอเรากดปุ๊บ ไอตัวนี้ก็จะส่งไปที่ iq แล้วก็จะส่งมาที่ตัวบอทของเราพร้อมกันเลย เร็วมากนะครับ ไม่มี delay เท่าที่ลองดู อันนี้ผมก็กดเล่น เวลากดเล่นทำไม win rate มันสูงตีเขียวตีกันเพียบเลย กดลองดูเฉยๆนะครับ ก็จะมีอยู่ สาม ส่วน ก็จะทำเป็นไฟล์ exe ทั้งหมดนะครับ ถ้าจะรันบน Windows ตัวเซิร์ฟเวอร์ ที่ผมทำไว้เซิร์ฟเวอร์ของผมจะเป็นผมรันบน Linux นะครับรันบน Ubuntu เซิร์ฟเวอร์มันจะเบาเครื่องหน่อยนะ ก็รองรับได้เยอะเป็น สองสามร้อย เครื่องได้อยู่นะครับเครื่องลูก ตอนนี้ master ทำไว้กดแค่คนเดียวนะครับ คนเดียวที่เป็น master คอยกดให้ ก็ดีของมันก็คือเรากดตามอันนี้เลยกดตามในตัวหน้าเว็บของ iq เลยนะครับเราไม่ต้องไป กดผ่านโปรแกรมหรืออะไรมันจะมันไม่ค่อยชัวร์นะครับ มันทำให้เราอันนี้มันทำให้เราเทรดง่ายขึ้นเพราะเรากดผ่านหน้าเว็บมันเลย โอเคก็ประมาณนี้นะครับ ใครสนใจก็ติดต่อได้นะครับ